สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวกับหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำพริกถั่วค่ะ หรือน้ำยาน้ำพริกถั่วนะคะ ก็เริ่มจากนะคะ ถั่วลิสงกับถั่วทองนะคะ อย่างละ 2 ขีดค่ะนำมาคั่วค่ะ หอมแดงกระเทียมรากผักชี กุ้งแห้งนะคะนำมาคั่วเช่นกันค่ะ คั่วให้หอมค่ะ ทุกอย่างนะคะเราคั่วให้หอมค่ะกะทินะคะหญิงใช้ทั้งหมด 600 กรัมนะคะ กุ้งขาวค่ะ 300 กรัมค่ะนำมาต้มกับน้ำกะทิแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นหญิงจะนำกุ้งแห้งรากผักชี หอมแดงกระเทียมนะคะ มาตำค่ะ ถั่วลิสง ถั่วเหลืองทอง น้ำกะทิ กุ้งนะคะที่ต้มกับน้ำกะทิไว้นะคะนำมาปั่นรวมกันค่ะ จากนั้นเทใส่กระทะนะคะ ตั้งไฟเลยค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคนค่ะ เติมน้ำเปล่าได้นะคะ เพื่อไม่ให้มันข้นเกินไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้นเกินไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่านะคะ อย่าให้ข้นเกิน จากนั้นมาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผงชูรสนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะไม่ได้บอกอัตราส่วนส่วนผสมนะคะ เพราะว่าหญิงเพิ่งทำครั้งแรกค่ะทำไปชิมไปนะคะ เจียวกระเทียมค่ะ เจียวให้เหลืองสวยเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หอมแดงตามลงไปเจียวเลยค่ะ แล้วก็นำพริกลงไปทอดค่ะ และนำมาตำแบบนี้ค่ะ มาปรุงกันต่อเลยค่ะหญิงจะใส่น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็พริกที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ลูกมะกรูดนะคะ บีบบีบน้ำลงไปค่ะ อันนี้จะเพิ่มความหอมนะคะ ก็จะมีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หญิงก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ น้ำมันพริกเผาค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกค่ะ พริกทอดนะคะ ที่เราทอดไว้ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็หอมเจียวค่ะ อย่างที่หญิงบอกนะคะ ว่าเมนูนี้นะคะ หญิงจำส่วนผสมไม่ได้จริงๆค่ะ ว่ามันใส่อะไรอัตราส่วนเท่าไหร่ เพราะหญิงก็ทำไปชิมไปค่ะ หญิงก็จะนำถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ถั่วพูมาลวกนะคะ หั่นเฉียงๆค่ะ ลวกแล้วก็มีหัวปีนะคะ หั่นเฉียงๆ หัวปีก็หั่นๆแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ดำค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยกระเทียมเจียว หอมเจียว แล้วก็พริกที่เราตำพริกขั่วที่เราตำไว้นะคะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ โรยหน้าด้วยถั่วลิสงตำอีกนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะ